ตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตโควิด โดยไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกยาวนานแค่ไหนในการควบคุม โดยรัฐบาลหลีกเลี่ยงมาตรการปิดเมือง ปิดกิจการกิจกรรมต่างๆ แบบทั่วประเทศเหมือนการระบาดครั้งแรก อาจเพราะหากมีการใช้มาตรการดังกล่าว น่าจะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ซึ่งในครั้งนี้รัฐบาลเลือกใช้มาตรการที่มีความจำเพาะตามพื้นที่และลักษณะการระบาดค่ะ แต่นั่นก็หมายความว่าต้องมีแนวทางที่เข้มข้นในการควบคุมจำนวนผู้ติดเชื้อให้ลดลงอยู่ในระดับที่ระบบสาธารณสุขรองรับไหว เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าสถานการณ์ณขณะนี้การรับผู้ป่วยเข้ารับการรักษานั้นเข้าขั้นคับขันแล้ว การจัดการแยกผู้ป่วยติดเชื้อออกจากครอบครัวจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากและต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน การจัดสรรพื้นที่กักแยกโรคจึงเป็นเรื่องเร่งด่วน ทั้งการตั้งโรงพยาบาลสนามและฮอสพิเทลเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อ
ซึ่งเคสผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสนามรับนะคะ ก็คือว่าต้องเป็นผู้ป่วยสีเขียวหรือว่าขาว ก็คือผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือว่าอาการไม่รุนแรง ซึ่งจะเป็นสถานที่หรือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากที่ช่วยลดการระบาดของโควิด สิบเก้า และยังช่วยลดปัญหาการขาดแคลนเตียงในผู้ป่วยวิกฤตสีแดงหรือว่าสีเหลืองได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ จะพาทุกคนไปพูดคุยกับคุณหมอโป้งอุกฤษอุเทนสุด ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามเอราวัณสอง ถึงสถานการณ์การรับมือกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ณ ขณะนี้ว่าเป็นยังไง ในแต่ละวันท่านต้องพบเจออะไรบ้าง รวมถึงพาไปเจาะลึกในโรงพยาบาลสนามแบบ อินไซต์ ภาพที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน วันนี้ได้เห็นแน่นอน ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
คุณหมอเนี่ยเราก็ยืนไว้ที่สามถามว่าพอไหมต้องบอกว่าแล้วแต่ช่วง ถ้าเกิดมีคนไข้หนักเราก็ต้องส่งทีมเข้าไปในพื้นที่ไปช่วยเหลือเขาใส่ชุดเข้าไปดูแลให้การปฐมพยาบาลแล้วคนที่เหลือก็จะต้องมาคอยรับเคสใหม่ด้วยลักษณะนี้บางทีอาจจะไม่พอ